วันนี้เราจะมาทำลาบหมูนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีหมูบดครึ่งโล มีน้ำกระเทียมดอง มี ลาบเนี่ยนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว มีพริกป่น มีมะนาว แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใส่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาหมูมารวนนะคะ อันนี้ให้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่หมูบดที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป
เราใส่หมูลงไปนะครับ เอาไปรวนให้สุกนะครับ เพื่อที่เราจะนำหมูมาลาบนะครับ ไปติดตามกันนะครับ
นะคะ แล้วเราก็ใส่หมูสุกแล้วเราก็ใส่พริกลาบลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ
ตามด้วยพริกลาบนะครับหมูที่เรารวนไว้นั้นสุกแล้วนะครับ
พริกลาบที่เราเตรียมไว้ แล้วแต่ชอบนะคะ จะใส่มากใส่น้อยนะคะ อันนี้ใส่หมู ประมาณครึ่งโลนะคะ
พริกลาบนี่เป็นสูตรพิเศษนะครับ เครื่องลาบก็จะเป็นของ น้ำพริกแกงลุงฉ่ายนะครับ มาจากที่เดียวกันนะครับ ร้านพริกแกงลุงฉ่ายครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ท่านผู้ชมชอบก็โทรสั่งพริกลาบนะครับ แล้วก็เอาไปทำกินกันได้นะครับ ร้านพริกแกงลุงฉ่ายนะครับ จะมีพริกแกงเผ็ด น้ำพริก แล้วก็ลาบ แกงส้มอะไรพวกนี้ครับ
โอเค หมูสุกแล้วนะคะ
โอเค หมูเราสุกแล้วนะครับ
โอเคเราปิดไฟนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงกันแล้วค่ะ
หมูเราสุกแล้วนะครับ ที่เราใส่พริกแกงลาบลงไปเราก็คนคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับท่านผู้ชม
รสกันนะคะ เราก็ใส่ผงนัวไปก่อนนะคะนิดนึง
ผงนัวนะครับ ตามความอร่อยเลยนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ ชอบไม่ชอบมากก็ใส่น้อยๆนะครับ
ใส่ รสดีนิดนึง
ผมปรุงรสนะครับ
ใส่
ผมปรุงรส
ใส่น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลานะครับ
นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องลาบมันจะมีรสเค็มอยู่แล้ว
มันจะออกเค็มอยู่แล้วครับเราใส่นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะ
ก็ น้ำมะนาวนะคะ
น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะครับ
ก็กะเอานะคะ
ตามความชอบนะครับชอบมากก็ใส่มากนะครับมะนาวชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยนะครับ เราปรุงรสชาติอ่อนๆก่อนนะครับเพราะถ้า ปรุงรสชาติเข้มไปเราจะแก้ยากนะครับ เมนูลาบหมูนะครับวันนี้
แล้วก็ <coughs> น้ำกระเทียมดองนะคะ
จะลาบหมูแบบสไตล์ภาคกลางนะครับไม่ใช่แบบสไตล์ภาคอีสานนะเพราะเครื่องเทศของเรามันจะ คนละอย่างกันนะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับกระเทียมดองที่เราหั่นซอยไว้นะครับเพื่อเพิ่มความหวานนะครับ ให้กับลาบหมูของเรานะครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
เราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติที่เราปรุงเป็นไงบ้าง
อันนี้เดี๋ยวเรามาเติมพริกป่นกันนะคะ พริกนิดนึงเพิ่มความเผ็ดค่ะ
เพิ่มความเผ็ดกันนะครับ พริกป่นนะครับ
แล้วแต่ชอบ
พริกป่นที่เราคั่วไว้นะครับนี่เราคั่วไว้แล้วนะครับเรามาบดละเอียดแล้วนะครับ
ก็ตามด้วย
ชอบเผ็ดมากใส่มากนะครับ
ข้าวคั่วค่ะ
ตามด้วยข้าวคั่วนะครับเราไปซื้อตลาดมาครับข้าวคั่ว ถ้ามีเวลาทำเองก็ได้นะครับแต่ทีเราไม่มีเวลาเราก็ต้องไปซื้อมานะครับ หอมแล้วครับใส่ข้าวคั่วไปเริ่มหอมแล้วครับ ครบเครื่องเริ่มกลิ่นมาเริ่มมาแล้ว
แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ โอเค
หน้าตาลาบของเรานะครับโอเค นี่นะครับเครื่องลาบหอมมากครับท่านผู้ชมนี่เรายังไม่ได้ใส่ผักชีเลยนะครับ ยังไม่ใส่ต้นหอมผักชีเลยนะครับโอเค
เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ
ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากเอาไปทานก็ทำกินได้นะครับ พริกแกงสั่งได้นะครับพริกแกงลุงฉาย พริกแกงลาบนะครับ พริกแกงพริกลาบ แกงเลียงมีหมดนะครับพริกแกงเลียงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้ว
เมนูลาบหมูนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมีเครื่องเคียงครับมีแตงเป็นเครื่องเคียงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ